ครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนไส้หมึกปากกา Parker รุ่น Urban นะครับ เป็น Gold Pearl นะครับ RB คือ Rollerball เป็นปากกาหมึกซึมนะครับ ตัวนี้เป็นของที่ Limited ก็ปัจจุบันนี้ตัวนี้เลิกผลิตแล้วนะครับ เป็นของที่หายากเริ่มมีสะสมกันแล้วนะครับ เพราะว่าแต่ละโกดังแต่ละประเทศเริ่มหมดแล้วนะครับเขาคันที่เพราะว่าตัวนี้ไม่มีผลิตแล้วนะครับ จะเป็นผลิตเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงมากนะครับ ในระยะหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งแทนนะครับ ผมบอกว่าตัวนี้ได้รับรางวัลดีไซน์สวยเพราะว่าอะไร ผมจะให้ดูตัว curve เขาก่อนแล้วกันนะอ่ะนี่คืออย่างปากกาครับ curve ตัวนี้จะสวยมากเลยอ่ะดู เห็นไหมครับตบกับปากกาตัวนี้จะเว้าโค้งแล้วตัวนี้ทำเลเซอร์ชื่อก็สวยนะครับ ตัวนี้เป็นเลเซอร์ชื่อนะครับ ลักษณะปากกาเป็นแบบนี้นะครับนี่ โค้งเว้าสวยงามมากเลยนะครับ เป็นปากกาเปิดปลอกนะครับอ่ะผมลืมบอกไปเมื่อกี้เป็นปากกา rollerball นะครับ ก็คือเป็นหมึกซึมนะครับ เป็นแบบเปิดปลอกอ่ะปลอกอยู่นี่ครับโอ้โหแล้วมันโค้งเว้าสวย แล้วที่สำคัญนะผมจับกระชับมือมากเลยนะ คือตรงนี้จะใหญ่ ด้านข้างนี้จะเล็ก แล้วพอดีอุ้งมือ แล้วใช้งานสวย แล้วผมจะให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ ลักษณะของตัวที่ Golden Pearl นะครับ ลองมองเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูชัดๆนิดนึงนะ อ่ะดูความละเอียดของปากกา อ่ะลองดูใช้ได้ไหมอ่ะนี่ใช้ได้นะ นี่ คือมีลายที่สวยงามมาก ผมขออนุญาตจับสองมือนะมือสั่นนี่มือปากกาที่สวยงามมากเห็นไหมเป็น pearl เป็นลายมุกนะครับ ทองสีทองนะล้ำค่ามากเหมาะสำหรับให้เป็นของขวัญหรือของขวัญผู้ใหญ่แบบนี้นะครับทำโลโก้ก็สวยนะครับทำชื่อก็สวยได้สีเงินด้วยอ่านลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า เรามาดูว่าเปลี่ยนหมึกยังไงหมึกของ Parker รุ่นนี้ครับจะมีอยู่จะมีอยู่สองรุ่นนะครับ จริงๆแล้วตัวนี้เป็นรุ่น rollerball ตัวนี้เป็นรุ่น rollerball นะครับ เดี๋ยวผมซูมโฟกัสแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาต ตัวนี้เป็นรุ่น rollerball ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ต้องเป็นตัว rollerball ครับอ๋อขอโทษครับ เมื่อกี้เป็น ball pen นะครับ ตัวนี้เป็น ball pen นะครับ ตัวนี้เป็น rollerball นะครับ rollerball ก็จะมีหมึกอยู่สองสีนะครับ ก็คือสีดำดูที่ปลายปากกาตัวนี้นะครับ สีดำนะครับ ตัวนี้เป็นสีน้ำเงิน ส่วนหมึกนะครับก็จะมีหัวไซส์ F กับไซส์ M ไซส์ F นี่จะเล็กกว่านะครับ ไซส์ M นี่จะใหญ่กว่า ปกติส่วนมากจะใช้ไซส์ M นะครับ อ่า เรามาดูวิธีการเปลี่ยนหมึกกัน วิธีการเปลี่ยนหมึกนะครับ ก็ถอดที่ปากกาหัวออกมาอ่ะนะครับ แล้วก็หมุนลงมา ข้อสำคัญของปากกา rollerball หรือหมึกซึมตัวนี้นะครับ ไม่มีสปริงครับ ถ้าเอาความทนทานที่สูงมากเลย เพราะว่าอะไร ไม่มีอะไรครับ ตัวนี้เขาลูกค้าเปลี่ยนเป็นตัวไซส์ M เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนเป็นไซส์ M Made in France นะครับนี่ Made in France ชัดเจนนะครับ ให้ดู Made in France ครับไซส์ M ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ และเขียนคือหลักการของปากกา rollerball นะครับ ตัวนี้เป็นปลอกนะครับ ก็คือใส่ปลอกไม่มีสปริงเท่ากับความทนทานที่สูงมากเลย จะพอดีกับหัวเสมอเลยนะครับอ่ะนี่ครับเราหัวตัวนี้ก็สวยมากเลย ผมจะให้ดูนิดนึง ดูความงดงามของตัวนี้นะ มันเป็นที่ปากกาที่คลาสสิกนะครับ หายากนะครับ เพราะว่าแม้กระทั่ง ร้านค้าบางร้านค้ายังไม่มีนะครับ หาเป็นของหายากมากๆจริง แล้วในบางประเทศนี้ไม่ต้องหาแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับ ห้า นี่คือเป็นของปากกา ผมจะเขียนดูว่าหมึกเป็นยังไงลักษณะนะครับ ขออนุญาตนะครับ อ่ะหนึ่งตรงนี้เป็นตัวนี้เป็นไซส์ M นะครับ แล้วก็ RB อ่า เรามาดูสีดำกัน ตัวนี้เป็นด้ามสีดำนะครับ เป็นหมึก F นะครับ ผมจะให้ดูความหัว F เป็นต่างกัน เมื่อกี้หัว M นะครับ หัว F เนี่ย หัว F RB อ่า เห็นไหมครับ นี่คือสีดำกับสีน้ำเงินแล้วหัวเนี่ยเส้นจะต่างกัน นี่คือไซส์ M กับไซส์ F นะครับ เพราะบางท่านชอบไซส์ M บางท่านชอบไซส์ F นะครับ อ่า นี่นะครับ ก็ให้ดูว่าเป็นอย่างนี้ แล้วมาวัดดูไซส์ เฮ้ย ไซส์จริงๆ น้ำหนักเป็นไงบ้าง อ่ะ เราพูดถึงน้ำหนักด้วย อ่ะ มาดูน้ำหนัก ตัวนี้ปากกาที่สวยมากเลยนะ เป็นมูลค่าควรเก็บไว้นะครับ เนี่ยเป็นคอลเลกชันเลยสำหรับคนรักปากกานะครับ ถ้าไม่มีนี่ถือว่าพลาดมากเลยรุ่นนี้ หนักอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดครับ เกือบสามสิบนะ ยี่สิบเจ็ดถือว่าโอเคนะ ยี่สิบห้าเลย ยี่สิบห้าก็นิดนึงก็ไฟถือว่าใช้ได้นะครับ ผมถือว่าเบานะ เพราะเป็นวัสดุเป็นโลหะนะ เป็นโลหะหมดเลยนะครับ ที่สำคัญ แล้วผมจะวัดดูไซส์นิดหนึ่ง เออ นะ ไซส์เป็นไงมั่ง นี่ ผมจะวัดตัวที่ด้ามจับนะครับ ปกติผมจะจับแบบนี้ อ่ะ เราวัดที่ตัวด้ามประมาณเท่านี้นะ เราจะมาดู reset หน่วยเป็นมิลนะครับ ก็มาดูว่าเท่าไหร่ อ่ะ มุนเราจับประมาณนี้นะ อยู่ที่สิบมิล เออ เห็นไหม โอ้โห สวย กำลังดี แล้วข้อป้องอ่ะ ตัวที่เป็นโค้งเว้า โอ้โห มันสีละ มันสวยงามจริงนะ ดูในกล้องไม่เท่ากับดูเลย ส่วนที่โค้งเว้าสุดนะครับ อยู่ที่ สิบจุดห้า สิบจุดสี่ เอง อ่ะ แล้วส่วนที่นูนอยู่ที่เท่าไหร่ เออ ส่วนที่นูนเนี่ยเห็นไหม สิบสอง เห็นไหม ตรงนี้ สิบสอง ตรงนี้ สิบจุดสี่ แล้วตรงนี้เท่าไหร่ อ่ะ ปลายตรงปลายหัวตรงนี้ อยู่ที่ สิบเอ็ด ไหม โอ้โห มันไม่เท่ากันเลยนะ แล้วมันสวยงามจริงๆ แล้วดูหัวด้ามหัว หัวตัวเนี้ย เออ เห็นไหม มันโค้งเว้า เนี่ยเห็นไหม ดูโค้ง โค้งตัวส่วนที่หัวสุดเราว่าส่วนที่สูงสุดแล้วกัน สิบสี่จุดแปด เออ เห็นไหม ชัดเจนแล้วส่วนตรงปลายหัวนี่อยู่เท่าไหร่ สิบเอ็ด เออ เห็นไหม มันอ่อนช้อยเป็นสีที่โค้งเว้าสวยงาม บางคนชอบแบบปากกาโค้งเว้าอ่ะ เป็นปากกาที่สวยและน่าสะสมจริงๆนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ ตัวนี้เป็นปากการุ่น Parker Urban Golden Pearl นะครับ เป็น RB นะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็สามารถกดติดตามกันได้นะครับ กด subscribe กดแชร์กันได้ อย่าลืมกดกระดิ่งเตือนกันนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่รับชม สวัสดีครับ